สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ BY Station นะฮะวันนี้นะครับ BY Station ของเรามาอยู่กับสินเชื่อเพื่อคุณนะฮะในปี 2566 นะครับจะเริ่มลงทะเบียนกันในวันที่ 23 มีนานี้นะครับใครสนใจเข้าไปลงทะเบียนได้เลย จุดเด่นนะไม่ต้องใช้คนค้ำประกันแถมทำสัญญาผ่านตัวแอปพลิเคชัน MyMO ด้วยนะครับ สำหรับสินเชื่อเพื่อคุณนะฮะเคยให้บริการนะทางออมสินเนี่ยเคย ออกมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับในปี 65 นะครับก็ได้ปิดโครงการไปนะจะเริ่มให้ลงทะเบียนกันใหม่นะครับในวันที่ 23 มีนานี้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะลงทะเบียนก็เข้าไปลงทะเบียนกันได้เลยนะครับที่เว็บออมสินนะแล้วก็หาสินเชื่อเพื่อคุณนะครับเพื่อที่จะเข้าไปลงทะเบียนสินเชื่อตัวนี้กันนะ สำหรับใครที่สนใจสินเชื่อตัวนี้นะครับก่อนเข้าไปดูรายละเอียดยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับรายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้ครับก็เป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะฮะกู้ได้สูงสุด 30,000 บาท ในอัตราดอกเบี้ยที่ 1.25% ต่อเดือนนะครับแต่ว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกนะผ่อนนานถึง 2 ปีนะครับยื่นเอกสารแล้วนะครับไปทำนิติกรรมสัญญาผ่าน MyMO ด้วยนะสะดวกไม่ต้องกลับไปที่ธนาคารอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้นะครับก็จะให้ทำนิติกรรมสัญญากันภายในวันที่ 31 ธันวาคม 66 นะก็น่าจะเปิดกันยาวๆเลยตั้งแต่มีนาไปสิ้นสุดกันที่ธันวาเลยใครสนใจรีบไปจัดเลยนะครับ สำหรับสินเชื่อตัวนี้ก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มนะสำหรับคนที่จะลงทะเบียนได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มรายได้ประจำนะครับสำหรับตัวกลุ่มอาชีพอิสระก่อนเลยแล้วกันทางด้านซ้ายนะครับก็จะได้วงเงินสูงสุดกันอยู่ที่ 20,000 บาทนะอายุไม่เกิน 68 ปีนะครับเอกสารที่ใช้ครับก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารแสดงรายได้ของเรานะครับเขายกตัวอย่างไว้เช่นรูปภาพกิจการของเรานั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆกับปีที่แล้วแหละที่เคยลงทะเบียนกันนะก็เหมือนกับว่าเราก็จะต้องไปแสดงตัวของเรานะว่าเรานั้นทำอาชีพอะไรอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวพอลงทะเบียนเนี่ยน่าจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาจะคัดเลือกอย่างไรนะ สำหรับกลุ่มรายได้ประจำครับวงเงินสูงสุดของกลุ่มรายได้ประจำจะอยู่ที่ 30,000 บาทนะฮะ อายุไม่เกิน 57 ปีนะครับอัตราเงินเดือนนะครับที่สามารถที่จะกู้ได้ก็คือตั้งแต่ 8,000 บาทขึ้นไปนะครับเอกสารในการประกอบยื่นนะครับก็จะเป็นตัวของบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement เงินเดือนเดือนล่าสุดนะก็จะใช้เอกสารแค่นี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับสำหรับในการใช้ในการอนุมัติสินเชื่อนะครับสำหรับใครอยู่กลุ่มไหนนะครับลองดูว่า ไปยื่นเอกสารกันดูได้นะครับสำหรับที่ธนาคารออมสินนะอย่างที่บอกหลักเกณฑ์ ถ้าหลักเกณฑ์ของเราผ่านแล้วนะครับ อันดับแรกก่อนเลยลงทะเบียน ในการลงทะเบียนเนี่ยมันก็จะแบ่งในการลงทะเบียนให้เราเป็น 2 กลุ่มนะว่าเราอยู่กลุ่มไหนเนาะเราก็จะต้องลงทะเบียนให้ถูกกลุ่มก่อนนะครับ เมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปยื่นเอกสารที่ธนาคารหรือสาขาที่เราได้เลือกเอาไว้นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างการผ่อนชำระนะครับ ก็จะผ่อนชำระกัน 2 ปีนะ ในการผ่อนชำระ 10,000 จะผ่อนอยู่ที่ 485 บาท 20,970 บาท 31,500 บาทนะครับ ก็จะผ่อนทั้งต้นทั้งดอกหมดภายใน 2 ปีหรือ 24 งวดนะครับ ตัวนี้ลดต้นลดดอกงั้นหมายความว่าสามารถที่จะ ส่งชำระเพิ่มเติมได้หลังจากที่เราชำระงวดอันนี้แล้วนะครับ ก็ลองดูว่าเราอยากจะยื่นกู้ประมาณไหนนะสำหรับเงินผ่อนก็ไม่ได้สูงนักนะครับ และเมื่อยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว มีการอนุมัติสินเชื่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องไปทำ สัญญานะผ่านตัวแอป MyMO กดเข้าไปในมือถือนะครับ เพื่อทำสัญญานะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะยื่นกู้ตัวนี้ได้เนี่ยก็จะต้องมีสมุดบัญชีธนาคารนะครับ มีตัวแอปพลิเคชัน MyMO และมีอีเมลด้วยสำหรับในการที่จะส่งอีเมลนะครับ เข้าไปที่ในส่วนของ สัญญาเข้าไปในอีเมลของเราเพื่อเอาไว้ดูสัญญานะ เพราะว่ามันจะเป็น e-contact นะครับ เราไม่ได้ไปเซ็นสัญญากันที่สาขาเนาะก็สามารถที่จะรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยเมื่อธนาคารอนุมัติแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วิธีการลงทะเบียนหรือ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันที่ 23เนี่ยพอธนาคารเนี่ยมีการเปิดลงทะเบียน แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วยังไง เดี๋ยว BY Station ของเราจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ ในส่วนรายละเอียดลึกๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ มี ข้อสงสัยมีอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยว่าการกู้ต้องทำยังไงมีอะไรติดขัดหลายๆคนจะได้ไปปรับใช้กันนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ